มาก็เลยใส่ ไว้ละ
ครับ
เอาถุงเล็กเหรอ
เอาถุงเล็กครับป้า <coughs> 2 ถุง
อันนี้ได้ถุงใหญ่20
ได้เลยครับผมอ้อลืมหวัดดีครับท่านผู้ชม
เฮ้ยไม่ได้นะ
ทุกท่านครับผม
นั่นนะพระกลับแล้ว
ก็วันนี้มา ซื้อกับข้าวใส่บาตรครับผมวันที่24เป็นวันพระ ครับ ก็มีที่นี่ที่เดียวโอมาผม ก็ไม่สายครับแต่ว่าวันนี้วันพระก็คนไปทำบุญกันเยอะก็กับข้าวหมดไว้นะป้าวันนี้วันพระ
โอ้มันพระใหญ่ยิ่งขายดีวันนี้ยิ่งช้านะเนี่ย
นั่นแหละ ครับ ก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ขาย
ธรรมดาหมด6 โมงไปแล้ว
10 บาท เอาขนมด้วย ครับ <coughs> ก็อยู่ตรง เยื้องๆโรงเรียนอาชีวะนะครับผม ก็มีกับข้าวหลายอย่างอยู่แต่วันนี้บอกเลยว่าเป็นวันพระนี่จะหมดเร็วครับผมถ้ามาสายนิดนึงจะหมดนะมาอีกแล้ว ครับ ก็ผมเองก็เอากล้วยถ้ามีไข่ก็จะเอาไข่มาฝากป้าแกขายอยู่ ครับ เพราะว่าแกขายถูกแล้วก็ ไม่เอาเปรียบคนกินครับที่นี่ ขายราคาถูก เพราะว่า <coughs> บางร้านเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ขายแพงขึ้นแพงขึ้นครับแต่ป้าแกยังขาย
ไปแล้ว
10 บาท
เข้าวัดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ราคา20นะอันนี้คือหมดไปแล้วครับ20 บาทเนี่ยอันนี้คือผมเอาครับผม
วันพระแหละแต่มานี่อ๋อไปจับนี่
ก็มีหลายอย่างครับ
จะถวายหลวงพ่อโตอาจารย์
กาแฟก็มี <coughs> น้ำ เดี๋ยวจัดชุดใส่บาตร ข้าวน้ำ ขนม แล้วก็นมสักกล่องด้วย
เจ้านั้นจะขึ้นศาลมันไม่มาขายทะเลแล้วรอตั้งนานนะธรรมดาจะหมดตั้งนานแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ไม่อันนี้ผมเอาแล้วป่ะเนี่ยอันนี้ครับผม
อยู่นี่ ยังไม่ได้เอาอ่ะ เหลือนี่อ่ะ
อันนี้เอาแล้วครับผม
ดีค่ะนะ
กำลังใส่ถุง
มาที่อันนี้ เราบอกว่า แล้ว ข้างนี้ลูก
ลูกค้ามาไวหยิบเองครับแต่วันนี้มา กับข้าวหมดไวมาก
ต้มผักกาดกระป๋องเลยเนี่ยอ่ะ เปรี้ยวหวานๆหน่อยนะ ข้าวมีอีกผัดกะเพรามีร้อนๆฮะ15 บาท
ป้าขอถุงใบหนึ่ง
เออ บอกด้วย
ครับ
อ้าวถุง 45 บาท 45 5 บาท ไม่เห็นหนูตั้งหลายวัน ไปราชการมาค่ะ ว่าดีว่า กล้วย ขอบคุณหลายๆหลังกล้วยสิ เอากล้วยไปแล้วค่ะป้าเลยค่ะจ้าไปแล้วไปโชคดีโอ้เห็นก็ได้กลับบ้านอีกกันเนาะ พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว นี่กะเพราร้อนๆเนี่ยหมูทั้งนั้นเลย หมูก็แพงนะซื้อหมูมาเนี่ย
ป้านี้เหลือถุงหนึ่ง
นะ
ใส่เนี่ยถุงหนึ่ง
เออ
ของผมอันนี้20เนาะป้า 20 30 40 50
เออ เออ แนวข้าวเหรอวันเนี้ย
ก็ของผมทั้งหมด110
มาเอาข้าว
บาทป้า
เออ
110 บาทครับผม
เออไม่เป็นไรคิดแล้วก็แล้วกัน
หมดแล้ว
อืม
กับข้าวเหลือขนมเหลืออีกถุงหนึ่ง
เอออ่ะ
นั่นแหละขนมเหลือถุงเนี่ย ครับหมดไวมากเลยครับผม
เออ
ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนป้าลำดวนด้วยนะครับ
เออโปรโมทให้ดีจังเลยขอบคุณหลาย
ครับ ครับผมเพราะว่าลูกค้าที่มาอุดหนุนก็ ราคาย่อมเยาวครับผม
อืม
แกงถุงละ10 บาท20 บาทนี่ก็ถือว่ากินอิ่มอยู่นะครับผมมื้อหนึ่ง
นี่
ครับนะ
ราดข้าว
ราดข้าวโอ้
ดาวไข่
ได้เยอะกว่า
ข้าว
ได้เยอะกว่าด้วยซ้ำไปได้เยอะกว่าที่เขาราดข้าวให้อีก
30 บาทแล้วนะ
ครับผม
แล้วก็ดาวไข่นะ
ครับ
แม่ซื้อหมู
ตัวน้ำหมดไปคือหมดไปหลายถาดแล้วครับผมเพราะว่ากับข้าวปกติก็ประมาณ6 โมงกว่านี่ก็ ลูกค้าตั้งแต่ตี 5แล้วตี 5กว่าๆลูกค้าก็มาอุดหนุนแล้วเพราะว่าถ้าสายหน่อยสัก6 โมงเกือบเกือบ7 โมงก็หมดแล้วครับผมอันนี้ลูกค้าต้องเช้านิดนึงนะครับผม ถึงจะได้กินข้าว อร่อยอร่อยของป้าครับผมกับข้าวอร่อย
<laughs> กับข้าวอร่อย
ครับ ก็มีหลายอย่างอยู่ครับเนี่ยพวกปลาทอด ครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณแฟนเพจ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็อันนี้เป็นการ ผมถือว่าแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับผมเพราะว่าแกขายไม่แพงอันนี้บอกเลยว่าขายไม่แพงจริงคนอื่นเขาขึ้นราคาไป ถึงไหนถึงไหนแล้วป้าแกยังขาย10 บาทครับผม
นะคะ
ครับแกยังห่วงคนกินอยู่ก็บอกว่าทำไมป้าไม่ขึ้นราคาป้าก็บอกว่าห่วงคนกินอยู่
อืม
ครับ ก็นั่นแหละพอห่วงคนกินเราก็ มีอะไรก็แบ่งปันกันมาผมเองก็มีพวกผักพวก กล้วย ก็เดี๋ยวจะเอามะเขือมาให้ป้ามะเขือออกลูกเยอะแล้ว
เหรอ
ที่สวนครับเผื่อไว้แกงไว้ขายมั่ง
เออ
แชร์กันไป ครับเป็ดไม่มีไข่เลยนะผมโละเป็ดไปให้ลุงหมักแกแล้ว แกเลี้ยงกินไข่แล้วก็เลยไข่เป็ดจะไม่มีแล้วรอบนี้ ครับก็ขอบคุณแฟนเพจ FC ทุกๆท่านนะครับผมที่รับชมและก็ติดตามสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปใส่บาตรก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เออ